สวัสดีครับ ผม Failbreaker นะครับก็ <laughs> คราวนี้ก็ปิดฉากไปเรื่อยแล้วครับสำหรับแบบตามติดชีวิตนักเตะลีดในนัดแรกของ EURO2020 รอบแบ่งกลุ่มนะครับ แล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไงครับ คือเรื่องมีอยู่ว่า ก็อย่างที่เห็นในรูปนะครับ คือคราวนี้ก็เป็นโรบิน ค็อคของทีมชาติเยอรมันนะแต่ก็นะ <laughs> ด้วยความที่ว่าแนวตำแหน่งแนวรับของเยอรมันนี่ก็มีเยอะแยะมากมายทำให้ก็ไม่ได้ลงสนามนะครับ <laughs> ซึ่งนะครับบอกเลยเป็นแมตช์ที่โห <laughs> ถ้าอยากจะแบบว่าทำลายข้าวของกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โห เพราะว่าแม่งหงุดหงิดชิบหายครับ อันนี้ขอพูดถึงก่อนเกมนิดนึงก็มี <laughs> ก็ได้เหตุผลอะไรก็ตามว่าไม่แน่ใจว่าเป็นคนของกรีนพีซหรือเปล่าที่อยู่ดีๆก็มาเล่นพาราชูตลงกลางสนามเลยครับโอ้โห เอาสักคนดูที่แทบ <laughs> จะด่ากันเลยทีเดียวทำไปทำเพื่ออะไรนะครับโอ้โห <laughs> หลังจากที่นอกเรื่องมาสนานแล้วก็นะครับเพราะว่าเหตุผลที่ผมพูดอย่างนั้นเพราะว่า <laughs> เยอรมันที่ต้องเจอฝรั่งเศสครับใน group of death แห่งกลุ่ม F นั่นเองครับ ก็โดนจัดกันไป1-0ครับ ซึ่งจังหวะนี้บอกได้เลยเป็นจังหวะที่แม่งโหซวยมากครับผม <laughs> คือฝรั่งเศสก็พอป็อกบาของทีมชาติฝรั่งเศสก็เปิดไปอย่างแม่นเลยครับ แล้วเพื่อนจะตบกลับเข้ามาให้คิเลียนเอ็มบัปเป้แต่ก่อนที่จะถึงตีนของเอ็มบัปเป้เจอขาเจอนักแข้งของมัตฮุมเมลเข้าไปก็นั่นแหละครับ เข้าประตูตัวเองครับโอ้โหโคตรซวยเลยครับ แต่คนที่น่าจะซวยพอๆฮุมเมลก็คือเอ็มบัปเป้ที่ง้างที่กำลังวิ่งตีเกลียวท่าดีใจไว้รอแล้วแต่ก็นั่นแหละครับ ทำเข้าประตูตัวเองกันไปนะโอ้โห แล้วหลังจากนั้นนี่ก็มีการแลกกันสนุกกันเลยทีเดียวซึ่งฝรั่งเศสเนี่ยยิงไปเข้าประตูไปแล้วถึง2ครั้งแต่โดนยกเลิกทั้ง2ครั้งเลยครับ ไอ้ครั้งแรกล้ำทั้งตัวและหัวใจแบบไม่ต้องเช็ค VAR ครับ แต่ครั้งที่2เนี่ยอันเนี้ยต้องเช็คเลยเพราะว่า เอ็มบัปเป้ก็ยืนในตำแหน่งที่ค่อนข้างดีแต่ติดอย่างเดียวคือแม่งล้ำหน้านี่แหละครับโอ้โห และน่าจะเป็นแมตช์ที่ถ้าใครเป็นแฟนบอลเยอรมันนี่ครับ แทบจะบุกไปเผาบ้านกันเลยทีเดียวนะโอ้โห เพราะว่าโอ้โหช่วงท้ายเกมนะ ไอ้เฮียเอ้ยแม่งทิ้งโอกาสแบบ โอ้ส้นตีนมากอ่ะไอ้เหี้ยเปิดมา คือโอกาสเข้าทำอะสวยมากแต่จบเหี้ยมากครับผมโอ้โห เหี้ยชนิดที่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่มาดูคู่เยอรมันเนี่ยเป็นแฟนบอลลีดเช่นผมเนี่ยโอ้โห คงคิดในใจเลยกูว่าแพทริกแบมฟอร์ดน่าจะดีกว่าพวกมึงทั้งทีมอีกโอ้โหเพราะอย่างน้อยแบมฟอร์ดก็มีโอกาสแบบ ถ้ามันจะทิ้งโอกาสทองก็คือทองแบบอาจจะไม่ได้ทองมากแต่ก็ไม่ได้ทองเหี้ยๆแบบนี้นะครับโอ้โห คือแบบทิ้งโอกาสทองไปถึง2 ครั้งในช่วงท้ายเกมอ่ะ ส้นตีนมากอ่ะโอ้โห ก็พอถึงตรงนี้ที่ขอพูดถึงบทสรุปนักเตะลีดในแต่ละชาติที่เข้าร่วมแข่งขันบอลยูโรรอบแบ่งกลุ่มนะครับโอ้โห ก็นะครับเรียกได้เลยว่าเละเทะกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหเพราะว่านอกจาก <laughs> จะมีแค่คาวินฟิลิปนะครับแห่งทีมชาติอังกฤษที่ชนะได้ที่เหลือไม่เสมอก็แพ้ไปเลยครับ โดยมีสเปนของโยเรนเต้กับ เวลของโรเบิร์ตนะฮะที่เสมอส่วนอีก4ทีมนี่เละหมดเลยคือแพ้ไปเลยนะครับ เช่นนอร์ทมาซิโดเนียของอาริออสกี้ ที่ โปแลนด์ของคลิกสกอตแลนด์ของคูเปอร์แล้วก็เยอรมันของโรบินค็อกนะครับโอ้โห เละได้แล้วเละเทะกันเลยทีเดียวนะครับ และที่จริงเนี่ยขอพูดถึงบอลคู่อื่นอีกคู่หนึ่งในกลุ่ม F นะครับซึ่งเป็นกลุ่ม of Death นะ ก็โปรตุเกสนะครับก็ <laughs> เรียกเอาความโกรธแค้นหรืออะไรก็ตามนะครับก็กดฮังการีไปถึง 3-0 กันเลยทีเดียวนะครับโอ้โห ซึ่ง <laughs> และที่เป็น Talk of the Town คือคริสเตียโนโรนัลโดสตาร์ดังของทีมเลยนะครับ ก็ยิง2ประตูครับทำให้ตอนนี้ผลรวมการแข่งขัน แบบผลรวมประตูทั้งหมดตั้งแต่โรนัลโดลงเตะมาเนี่ยก็คือ11ประตูแซงหน้าโคตรตำนานในยุคนั้นของฝรั่งเศสอย่างมิเชลพลาตินี่ครับโอ้โห แต่ว่าในยุคของพลาตินี่นี่คือแทบไม่มีใครเก่งกว่าตัวเองอีกแล้วนะครับโอ้โหแซงได้ในที่สุดแล้วแต่ ถ้าจะเอาแบบยิงทีเดียวให้มันแซงพลาตินี่ก็คือยิงอีก7ประตูซึ่งไม่แน่ใจว่าโรนัลโดจะยิงได้อีกหรือเปล่านะครับ แต่ก็ต้องรอดูกันไปนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับ <laughs> ตามติดชีวิตนักเตะลีดในบอลยูโร 2020 นัดแรกนะครับ ก็นะครับหากชอบนะให้กดไลค์ฮะหากชอบมากๆให้กด Subscribe หากชอบมากกว่านี้ให้กดแชร์ไปเลยครับผม ก็หลังจากนี้ก็กลับไปเป็นนัดที่2ของรอบแบ่งกลุ่มอีกแล้วคราวนี้นี่จะเริ่มจากมหาเทพไทยโรเบิร์ตนะฮะแล้วก็เล่นกันไปเหมือนที่เราผ่านๆมานะครับ แล้วมันจะเป็นยังไงก็รอดูกันได้เลยครับผม ขอบคุณครับ